ตอนช่วงโควิดเกิดมาไม่เคยขายของได้59 บาทเลยขายได้59 บาททั้งวันแล้วก็นั่งคิดเลยว่าโหถ้าเป็นอย่างนี้ตายแน่ ทุกอย่างมันถาโถมมาบางทีเรารู้สึกว่าขายของก็ไม่ดีโอ้ถ้าเงียบขนาดนี้ค่าใช้จ่ายขนาดนี้ถึงเราจะเก็บเงินไว้สำรองแต่ทุกครั้งที่น้องต้องมีผ่าตัดเดี๋ยวน้องก็ต้องไปโรงพยาบาลอีก ไม่เคยรู้สึกน้อยใจตัวเองหรอกแล้วก็ไม่คิดโทษโชคชะตาด้วยคือคิดแค่ว่าถ้าเราทำอะไรได้เราก็ทำน้อยใจทำไมอย่างน้อยเราก็ยังอยู่กับคนที่เรารัก
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับไอแทนแทนไว้เทียมทานในรายการ SAUCE เรื่องราวกินได้ แต่วันนี้ไม่ได้เป็นรายการ SAUCE ธรรมดาแบบที่เราเจอกันทุกสัปดาห์ วันนี้เป็นตอนพิเศษที่เราใช้ชื่อว่า SAUCE Giving ยิ่งกินยิ่งให้ ซึ่งโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นจากหนึ่งเราฉลองครบ 100,000 sub ใน YouTube เราก็เห็นว่าเรามีคนมากพอที่เราจะเป็นกระบอกเสียงในการทำประโยชน์หรือทำอะไรดีๆเพื่อสังคมบ้างกับโปรเจกต์แรกคือร้านสเต็กแม่น้องการ์ตูน
ทริคไหมเวลาทำสเต็กในแบบของเราอย่างเงี้ยว่าเราคิดว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรที่สุด
คือจริงๆการหมักเนี่ยมันเหมือนอยู่ในรสมือเรานะเวลาทำอาหารอะถ้าเราบอกสูตรแล้วให้ลูกน้องทำมันไม่ได้เวลาชิมทีไรมันไม่ใช่รสชาติเราอะแต่ถ้ากับกลายว่าเราทำเองเราเลยมีสโลแกนว่าย่างด้วยรักหมักด้วยใจเป็นของลูกแล้วแหละทำเพราะจริงๆคือขายสเต็กตอนแรกไม่ได้ใช้ชื่อร้านนี้ด้วยซ้ำพอย้ายมาที่นี่ถึงเปลี่ยนเป็นว่าเป็นสเต็กน้องการ์ตูนเพราะว่าอยากให้คนจดจำน้องการ์ตูนได้ ในสิ่งที่เขาน่ารักน่ารักเพราะเขาชอบขายของทุนเดิมอะแล้วก็ชอบช่วยมากทุกอย่างจนเรารู้สึกว่ามันคงเป็นอันนี้คงเป็นอาชีพสุดท้ายที่เราจะทำแล้วมั้ง
อย่างของน้องเองทุกวันนี้ กลมๆนี่ประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับเฉพาะน้อง
ประมาณ 4-5 หมื่นนะคะเพราะว่ามันหลายอย่างอย่างว่าของที่มันใช้มันเป็น ของที่มันรีไซเคิลไม่ได้พวกแพมเพิร์สสาย suction ที่ดูดเสมหะตรงคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องมีเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกเดือนที่คอที่ท้องอะไรหลายอย่างอะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็นี่คืออาหารที่เป็นเมนูปกติของทางร้านคุณแม่น้องการ์ตูนเนาะเดี๋ยวเราจะลองชิมกันคืออันนี้เราต้องออกตัวก่อนนะว่าไม่ได้เหมือนทุกเทปที่เราพาไปบอกว่าเฮ้ยร้านเนี้ยสุดๆอร่อยสุดๆต้องตามมากินเริ่มจากไก่ spicy ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ pork chop ใช่ไหมครับอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อวัวนะก็จะมีหมู pork chop นี่ ร้านนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่าจะมีเมนูพิเศษที่เกิดขึ้นจาก chef's table ระดับประเทศคือเชฟหมูเฉียบบุตรไปถึงร้านเชฟหมูเลยไปเรียนกันเอาสูตรมาเปิดที่นี่แล้วรับรองเมนูนี้ตามมาได้เลยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษของ SAUCE Giving เชฟจะกินใช่ไหม
เอ้ยขอหน่อยดิโห20 กว่าปีแล้วอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆอันนี้อร่อยอันนี้คือไม่พูดอร่อยจริง
ไม่อร่อยก็แปลกไปลองนะครับผมว่าคิดว่าน่าจะทำได้และอย่าลืมนะครับ SAUCE Giving คือการให้เราช่วยทุกคนนะครับถ้าเราช่วยได้